สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม Name TV CH นะฮะ วันนี้ก็เล่นเกม Monster Hunter Online นะครับ เกมที่เปิดตัวในปีก่อนแล้วผมก็มาเล่นในวันนี้ โอเค เก็บของไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปกดไลค์ให้น้องมินิเกมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม ติดตามน้องเขาด้วยนะครับ โอเค ลืมกินเนื้อเพิ่ม stamina นะครับ เราจะมาล่าหมูป่ากัน ภาพ เอ้ย ไม่ใช่ ภาคนี้ก็ ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ แตกต่างกับ Monster Hunter ภาคอื่นๆนะครับ ภาคนี้ผมว่าสวยสุดแล้วนะครับ โอเค ฟันแม่ง ตอนนี้ผมใช้ขวานในการล่านะครับ ขวานแรกๆเลยที่เราได้มา โอ้ เปลี่ยนโหมดดาบ นี่ โอ้ย มึงจะวิ่งทำไมสัตว์เอ้ย หมูป่าเห็ดหอม นี่ โอ้ มันตายแล้วนี่ว่ะ โอเค มันจะวิ่งใส่เรานะครับ ลองหลบหลบหลบ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนน้อง โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ จัดไป โอเค เดี๋ยวจะระเบิดใส่มัน นี่ ตูม โห ระเบิดต้อง590เลยนะครับ รุนแรงใช้ได้ นี่ ฟันเป็นไงครับ 200เลย เปลี่ยนโหมดดาบ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อเลยระเบิด โอเค โอ้โห ตายโคตรง่ายเลยนะครับ เก็บดาบก่อน ทำการแรกอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เราแล่เนื้อเสร็จแล้วนะ แม่ ชุดตัวนี้ก็ชุดเกราะละเท่นะครับ แต่ว่ามันจะป้องกันดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยใช้นะ นี่ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูชุดเกราะของเจ้าหมูป่ากันนะครับ แมวติดบั๊ก แมวมันทำอะไรข้างหลังครับ มันจูบเท้าแล้วนะครับ อ้าว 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 รอดระหว่างงามหำ <laughs> โอเค แมวเราเลเวล16แล้ว เฮ้ย มีของให้เลือกครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ตรงนี้ ได้เหี้ยอะไรมาไม่รู้ โอเค ผ่านไป กลับไปที่หมู่บ้านครับ เดี๋ยวดาวน์โหลด loading อ่ะฮะ ภาคนี้สงสัยว่าจะปะทะกันได้นะครับ มนุษย์กับมนุษย์ตีกัน ตีกันเอง player กับ player นะครับ 4v4 มันเขียนไว้ โอเค ร้านขายอาวุธอยู่ฝั่งนั้นนะครับ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีแต่คนโหดๆทั้งนั้น ดูกูสิไอ้สัส ไม่โหด ดูชุดเกราะตัวไหนวะ ตัวนี้ โอเค นี่ครับชุดเกราะของหมูป่านะครับ อันนี้คือหมวกนะครับ ก็เทในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเอามาใส่ทั้งหมดเลย นี่ เป็นนักรบหมูป่าไปเลย โอเคครับผม อันนี้ก็เอาเป็นว่าก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ คลิปต่อไปก็จะไปล่าอะไรก็ รอติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไป